สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ถ้าพูดถึงน้องแมวนะคะ น้องแมวเขามีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ นั่นก็คือช่างเลือกค่ะ โดยเฉพาะเรื่องกินถูกไหมคะ แมวบางตัวเนี่ยนะเขาจะมีรสชาติที่เขาโปรดปรานนะคะ หรือว่าอาหารที่เขาโปรดอยู่แล้วเนาะ เวลาบางทีเราเจอแบบให้อาหารน้องแมวนะคะ แบบที่เขาไม่ชอบอะไรเงี้ย ต้องบอกเลยว่าแมวเมินอะเอาจริงๆนะเพื่อนๆ บางทีนะ แมวอะแบบแค่ดมแล้วก็เดินไปเลยจ้า ไม่สนใจอะไรเลยจ้า หรือว่าบางทีเนี่ยไม่มีแม้แต่แบบจะลองชิมดูเลยนะคะ ว่าเฮ้ยรสชาติมันเป็นยังไง คือนางเมินเฉยๆไปเลยนะคะ ซึ่งถ้าบ้านไหนนะคะกำลังประสบปัญหากับน้องแมวแบบนี้นะคะ ที่ช่างเลือกไม่ยอมทานอาหารนะคะ วันนี้ค่ะชามีวิธีเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ที่จะรับมือกับน้องแมวทานยากนะคะ หรือว่าไม่ยอมทานอาหารนั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่ชาอยากให้เพื่อนๆลองปรับดูนะคะ นั่นก็คือการให้อาหารนั่นเองค่ะ จากตอนแรกนะคะ ถ้าเราเทอาหารครั้งเดียวเนาะแล้วก็ทิ้งไว้ตลอดทั้งวันใช่ไหมคะ ตัวนี้มันจะไปฝึกให้กับน้องแมวเขามีความรู้สึกว่าเขาจะกินตอนไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าเขามีอาหารอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว มันเลยทำให้เขากลายเป็นนิสัยที่แบบช่างเลือกค่ะเพื่อนๆ หรือว่าที่เรียกว่ากินตามใจฉันนั่นเองนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆลองปรับดูนะคะว่าให้อาหารเนี่ยเป็นเวลาค่ะ หรือว่าให้อาหารตรงเวลานั่นเองนะคะ น้องเหมียวเขาเนี่ยจะเกิดการเรียนรู้ค่ะเพื่อนๆว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องทานอาหารแล้วนะ บางตัวเนี่ยเขาก็จะกินจนหมดในทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเขากลัวว่าระหว่างวันที่เขาหิวเนี่ยเขาจะไม่มีอาหารทานค่ะต่อมานะคะเพื่อนๆทราบไหมว่าการที่เราให้ไอ้ขนมเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้น้องแมวเราเนี่ยไม่ทานอาหารเลยค่ะ เราต้องยอมรับกันก่อนนะคะ ว่าไอ้ขนมเนี่ยมันมีกลิ่นที่เย้ายวนกว่า หรือว่าความน่ากินสูงกว่าอาหารทั่วไปเนาะ ฉะนั้นแล้วเวลาที่เราเอาขนมเนี่ยไปหลอกล่อให้น้องแมวนะคะ แบบมาทานอาหารอะไรเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกว่า ถ้าเขาไม่ทานอาหารเนี่ยเขาก็จะได้กินของอร่อยแบบขนมอะไรอย่างงี้ ฉะนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องอดใจนิดนึงนะคะ เวลาช่วงที่เราฝึกให้น้องแมวทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ควรที่จะงดขนมไปก่อนเนาะ เฉพาะช่วงที่เวลาฝึกก็ได้ค่ะ ชามอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะน้องแมวเนี่ยเขามีความรักสะอาดนะคะ เหมือนกับคนเลย คือถ้าชามเขาสกปรกเนี่ยความ อยากอาหารของเขาจะลดน้อยลงนะคะ ฉะนั้นแล้วเราควร ทำความสะอาดชามอาหารนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ทำความสะอาดทุกครั้งนะคะ ที่เราให้อาหารเขานะคะ เท่านี้ค่ะมันก็จะทำให้น้องแมวเรามีความอยากอาหารเพิ่มมากขึ้น หรือว่าเจริญอาหารเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ มีคนบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็ให้อาหารน้องแมวนะคะถุงเดิมเลยอาหารสูตรเดิมเลยแต่จู่ๆนะคะน้องแมวเราก็ไม่ทานอาหารซะอย่างนั้นเลยนะคะ ถ้าเกิดเป็นกรณีแบบนี้นะคะชายอยากให้เพื่อนๆนะคะลองไปดูอาหารถุงนั้นดูนะคะว่ามีความเหม็นหืนหรือเปล่านะคะเพราะว่าอาหารเม็ดเนี่ยมันจะดูดความชื้นค่อนข้างง่ายนะคะมันก็จะเกิดอาการเหม็นหืนง่ายนะคะถ้ามีอาการเหม็นหืนออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆทิ้งไปเลยค่ะแล้วลองเปลี่ยนอาหารใหม่ให้เขานะคะเพราะยังไงน้องแมวเนี่ยเขาจะไวต่อกลิ่นพวกนี้มากๆเขาจะไม่ยอมทานอาหารเหล่านี้แน่นอนนะคะเปลี่ยนไปเลยค่ะเพื่อนๆแล้วความเจริญอาหารของเขาจะกลับมาค่ะ อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือในส่วนของอาหารเปียกนะคะปกติเวลาที่เราให้อาหารเปียกใช่ไหมคะบางทีเราให้ไม่หมดเนาะเราก็จะเอาไปแช่เย็นนะคะการแช่เย็นเนี่ยนะคะมันจะทำให้สูญเสีย กลิ่นที่เย้ายวนตรงนั้นไปนะคะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราเอาไปแช่เย็นนะคะเราควรเอามาอุ่นอาหารค่ะเพื่อนๆการอุ่นอาหารช่วยได้นะคะแต่ว่าอุ่นเพียงไม่กี่วิเท่านั้นนะคะทำให้อาหารเปียกตัวนั้นเนี่ย จากเย็นๆนะคะกลับสู่อุณหภูมิห้องนะคะหรือว่าให้มันมีแค่กลิ่นหอมของเนื้อออกมานะคะเท่านี้นะคะก็จะทำให้น้องเหมียวเราเนี่ยยอมทานอาหารเปียกตัวนั้นแล้วค่ะการไม่ทานอาหารของน้องแมวนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าเกิดจากที่แบบตัวอาหารอย่างเดียวนะสภาพแวดล้อมก็มีส่วนเช่นเดียวกันนะคะหรือว่าพฤติกรรมการเลี้ยงดู น้องเหมียวของเราเนี่ยก็มีพฤติกรรมอย่างหนึ่งนะคะคือเขาจะไม่ชอบให้ใครเนี่ยมาจ้องมองเขานะคะเวลาทานอาหารนะคะ เขาจะรู้สึกว่ากดดันนะคะความอยากอาหารเขาก็จะลดน้อยลงฉะนั้นแล้วนะคะเราควรปล่อยให้น้องเหมียวของเราเนี่ยนะคะ กินอย่างสงบๆนะคะในที่เงียบๆนะคะถ้าบ้านไหนมีน้องแมวหลายตัวเนาะเราก็ควรที่จะมีชามอาหารให้ครบทุกตัวนะคะแล้วก็แยกการให้อาหารเป็นมุมๆไปนะคะแบบนี้ก็จะดีมากๆเลยเพราะว่าจะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาผ่อนคลายแล้วจะทำให้เขามีความอยากอาหารเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆบอกว่ามีน้องเหมียวเนี่ยที่ไม่ยอมทานอาหารเลยถ้าเจ้าของไม่อยู่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นกรณีนี้นะคะการให้อาหารจากมือนะคะก็ช่วยได้หรือเวลาที่เขากำลังทานอาหารอยู่นะคะเราลูบตัวเขาเบาๆนะคะก็จะทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เจริญอาหารเพิ่มมากขึ้นค่ะ สภาพอากาศก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าอากาศร้อนเนี่ยก็จะทำให้น้องเหมียวเรามีความอยากอาหารลดน้อยลงนะคะเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะคะถ้าน้องเหมียวอ่ะไม่ยอมทานอาหารเลยเป็นเวลา 24 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะถ้าเกิดกรณีอย่างนี้แล้วเราควรนำน้องเหมียวเนี่ยไปพบสัตวแพทย์เลยนะคะเพราะว่าน้องน่าจะมีความผิดปกติแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆในวันนี้นะคะ ที่จะรับมือกับน้องเหมียวทานยากของพวกเรานะคะ เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้กันดูได้นะคะ ว่าวิธีไหนที่จะเหมาะกับเจ้าเหมียวของเพื่อนๆนะคะ การที่วิธีไหนจะได้ผลหรือไม่ได้ผลนะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับน้องเหมียวของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ชาลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ชาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ